Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กับดิฉัน ผู้ประกาศภาคภาษาไทย กันกนิษฐ์ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ไต้หวันประกาศให้แรงงานทุกคนต้องทำประกันอุบัติเหตุขณะทำงาน เปิดตัวคู่มือการย้ายถิ่นมาไต้หวันที่ชาวต่างชาติรอคอย Facebook ลาริซาประกาศข่าวดีไต้หวันชนะการแข่งขันระดับนานาชาติ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เล่าเรื่องตัวเองโดยมีโจหลงหน้าเป็นผู้สอนการถ่ายทำ ไต้หวันประกาศให้แรงงานทุกคนต้องมีประกันอุบัติเหตุขณะทำงาน
สภานิติบัญญัติได้ผ่านกฎหมายประกันและป้องกันอุบัติเหตุทางอาชีพของแรงงาน กฎหมายมีความชัดเจนว่าผู้จ้างไม่ว่าจะให้กี่คนก็ต้องทำประกันนี้ นอกจากนี้กฎหมายยังได้ครอบคลุมถึงแรงงานต่างชาติหรือผู้ให้การดูแลที่เป็นชาวต่างชาติ ระยะเวลาของประกันจะเริ่มตั้งแต่แรงงานหรือผู้ดูแลที่เป็นชาวต่างชาติเริ่มงานจนถึงลาออก ถ้านายจ้างไม่ทำประกันให้แรงงานจะเสียค่าปรับสูงสุด หนึ่งแสน ดอลลาร์ไต้หวัน
เปิดตัวคู่มือการย้ายถิ่นมาไต้หวันที่ชาวต่างชาติรอคอย
เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยร่วมกันเขียนหนังสือคู่มือการย้ายถิ่นมาไต้หวันและได้เปิดขายอย่างเป็นทางการแล้ว ชาวต่างชาติที่อพยพมาไต้หวันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ดังนั้นเพื่อช่วยแก้ปัญหาความยากลำบากของขั้นตอนการอพยพที่ชาวต่างชาติจะต้องเจอ จึงได้จัดทำคู่มือเล่มนี้ซึ่งมีเนื้อหาค่อนข้างง่าย ชาวต่างชาติก็สามารถอ่านได้ เชิญชวนชาวต่างชาติที่อยากย้ายถิ่นมาไต้หวันให้ไปซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ทั้งจากทางร้านหนังสือและทางออนไลน์
Facebook ลาริซาประกาศข่าวดีไต้หวันชนะการแข่งขันระดับนานาชาติ
ลาริซาดาราไต้หวันผู้มาจากยูเครน ได้เป็นชาวไต้หวันอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นลาริซาได้ทำการฝึกยิมนาสติกลีลาในไต้หวันและได้รับรางวัลจากการแข่งขันระดับนานาชาติหลายชิ้น ตอนนี้ลาริซาได้ประกาศบน Facebook ของตัวเองว่าทีมของเธอได้รางวัลชนะเลิศอีกครั้ง ชาวโลกออนไลน์ได้ขอบคุณความทุ่มเทของเธอที่ให้กับไต้หวัน
ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เล่าเรื่องตัวเองโดยมีโจหลงหน้าเป็นผู้สอนการถ่ายทำ
ศูนย์วัฒนธรรมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เถาหยวนจัดเวิร์กช็อปถ่ายวิดีโอให้แรงงานต่างชาติและเริ่มสอนอย่างเป็นทางการแล้ว โดยได้เชิญผู้คร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์อย่างโจหลงหน้าช่วยให้ความรู้กับนักเรียนในการใช้วิดีโอเล่าเรื่องราวของตัวเอง โจหลงหน้าได้รับรางวัลมากมายทั้งจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ เทศกาลภาพยนตร์ม้าทองคำ และได้รับการยอมรับจากผู้กำกับมือดีหลายคนในไต้หวัน แท้จริงแล้วโจหลงหน้าเป็นลูกครึ่งไต้หวันฟิลิปปินส์ ตอนเด็กๆ เธอก็เคยสับสนกับความแตกต่างของสองวัฒนธรรม พอโตมาก็นำเอาประสบการณ์เหล่านี้ถ่ายเป็นภาพยนตร์ส่งเสียงให้กับผู้อื่นและตัวเอง